เด็กที่ได้ยินคำศัพท์วันละกี่คำถึงพูดได้เร็วกว่าเพื่อน เด็กที่ได้ยินจากพ่อแม่วันละ 2,100 คำขึ้นไปอะค่ะ ตอน 3 ขวบจะมีคลังคำศัพท์เฉลี่ย 1,100 คำ แต่เด็กที่ได้ยินไม่ถึง 600 คำต่อวันนะคะ จนถึง 3 ขวบอะค่ะ จะมีคลังคำศัพท์แค่ 500 คำค่ะ ต่างกันเกือบ 2 เท่าภายในแค่ 3 ปีแรกค่ะ สมองของเด็กค่ะ สร้างเส้นใยประสาทใหม่ๆ เป็นล้านๆเส้นทุกวินาทีเลย ยิ่งได้ยินคำซ้ำๆ เส้นประสาทยิ่งแข็งแรง ลูกหยิบคำมาใช้พูดได้เร็วขึ้นค่ะ วิธีง่ายๆนะคะ ให้ลูกได้ยินวันละ 2,000 คำ คุยกับลูกทุกกิจกรรมเลยค่ะ อ่านนิทานวันละ 10-15 นาที จะเพิ่มคำใหม่เฉลี่ย 5-10 คำต่อวันเลย ร้องเพลงง่ายๆ ที่มีคำซ้ำๆนะคะ เช่น จับปูดำ เด็กจะจำคำได้เร็วขึ้นค่ะ สรุปเลยนะคะ เด็กๆที่ได้ยินคำเยอะๆค่ะ ทุกวันทุกวันจะพูดได้เร็ว พูดได้เยอะ และเข้าใจภาษาได้ดีกว่าเพื่อนจริงๆค่ะ แม่ๆลองนับดูนะคะ วันนี้เราพูดกับลูกไปกี่คำแล้ว มาแชร์กันหน่อยนะคะ